สวัสดีครับทุกคนหลังจากเราออกรอบไปนะครับ เราก็สกอร์ก็ยังไม่ต่ำกว่าร้อยวันนี้ก็เลยจะมาทำความสะอาดไม้และเปิด What's in my bag กันนะครับ มาดูกันว่าผมใช้ไม้อะไรกันบ้าง ทุกคนจะได้ไม่เบื่อครับ มาดูกระเป๋าผมกันนะครับ ในนี้มีถุงมืออันแรกของผมนะครับ มีคูปอง ที่มีไว้ซื้อลูกในเลนได ถุงมืออีกสองอันของผม ลูกกอล์ฟผม ลูกกอล์ฟผมอีก อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือทีของผมนะครับ อันนี้แปรงสีฟันขัดหน้าไม้เวลามันเปื้อนดิน และนี่ก็ ลูกของผมอีก แล้วก็ลูกของผมอีก และนี่ก็คือผ้าไว้เช็ดไม้ของผมนะครับ นี่ก็คือถุงมืออีกถุงมือของผม และนี่ก็คืออีกถุงมือของผมเอง และนี่คือ cover ของตัวถุงนะครับ และนี่คือถุงมือ อีกถุงที่ไว้ใช้ตีกอล์ฟของผมที่ใช้ตอนนี้นะครับ ส่วนอันนี้กล่องที่ใส่กล้องไว้ดูระยะของผมเวลาออกรอบครับ และไม้กอล์ฟของผมนะครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody
ไม้ทั้งหมดของผมมี สิบสี่ ไม้นะครับ นี่คือ driver ของผมเองครับ ที่ เป็น cover หมา เป็น Stealth ทู นะครับ ตอนแรกเขามีก้านของเขามาให้อยู่แล้ว แต่ว่าผมไปเปลี่ยนเป็นก้าน R น้ำหนัก สี่สิบห้า นะครับ ก็นี่เป็น แฟร์เวย์ของผมนะครับ หรือหัวไม้สามก็ได้ครับ นี่ เป็นตอนแรกเขามีก้านของของเขามาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมไปเปลี่ยนก้านเป็น ก้าน ก้าน S Driver ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่ถูกตัด ส่วนอันนี้ ไฮบริดผมไฮบริด ไฮไฮบริดสามครับ นี่ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ ส่วนอันนี้ไฮบริดสี่ของผมนะครับ นี่ ที่เป็นยี่ห้อ TaylorMade นะครับ ก็ไม่เปลี่ยนอะไรเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดเหล็กกันนะครับ นี่เหล็กห้าของผม ที่เป็น อี เจ็ดเจ็ดศูนย์ นี่ ตอนแรกผมใช้ใช้ Lady นะครับ แต่ผมก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ แล้วก็เหล็กเหล็กทุกเหล็กของผมเป็นก้าน เจ็ดห้าศูนย์ น้ำหนัก เอ่อ เจ็ดสิบห้ากรัมครับ เหล็กหกผมเองครับ นี่เหล็กเจ็ดผมนะครับ และนี่เหล็กแปดผมเองนะครับ และนี่เหล็กเก้าของผมนะครับ นี่ ส่วนอันนี้ Pitching Wedge ของผมเองนะครับ ส่วนอันนี้นี้ Gap Wedge ของผมหรือเป็นหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ที่เป็นยี่ห้อ Titleist ที่ไม่ใช่ TaylorMade ส่วนอันนี้ เอ่อ sand wedge ของผม ที่เป็นของ Lady นะครับ ส่วนอันนี้ หกสิบ ของผม นี่ ส่วนอันนี้พัตเตอร์ของผมนะครับ ที่ไม่ใช่ TaylorMade นะครับ เป็น Callaway Odyssey เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำความสะอาดไม้กันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเตรียมของก่อนนะครับ ที่เราสิ่งที่เราจะต้องใช้คือกะละมัง ที่มีน้ำอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ผ้าไว้เช็ดไม้นะครับ แล้วก็แปรงสีฟันของผมเองนะครับ ที่ไว้เช็ดที่มีไว้ขัดไม้นะครับ ไม่ได้มีไว้แปรงฟัน เรามาดู เหล็กกันก่อนนะครับ ผมจะทำเหล็กเก้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้นะครับ โอ้สะอาดขึ้นเยอะเลย รอยลูกที่อยู่ในเรียนไดได้หายไปแล้ว
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a
เดี๋ยวผมขอเอาน้ำไปเททิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign.
อะไรต่อไหม เรามาเก็บอุปกรณ์ใส่ถุงกันนะครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah, There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับอาวุธคู่กายของผม ครั้งหน้าคลิปหน้าเราจะไปสนามไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?